3 in 1 ของเราทำไมถึงเรียก 3 in 1 เพราะเขาคือเจ้า Step 1 Pro Max นะคะ มีคันเร่งไฟฟ้าดันรางแล้วก็ตัววัดแรงดัน แถมฟรีขาตั้งติดกระจกเท่ๆด้วยนะคะผมนั่นนะครับคันนั้นติด Step 1 Pro Max แล้วก็คันนี้นะคะผมแล้วก็นั่นๆเห็นไหมกำลังออกไปเป็น Step 1 Pro Max ตัวนี้นะคะและสำหรับนะคะกลุ่มรถเก๋งนะคะ หรือรถเบนซินที่ต้องการติดตั้งนะคะผม Step 1นะคะเวอร์ชัน2นะคะ ตัวนี้จะเล่นผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะผมเหมาะสำหรับรถกลุ่มของรถเก๋งรถเบนซินนะคะ ราคาโปรโมชั่น 1,590 บาทเท่านั้นเอง และตัวนี้นะคะ Step 1 Pro Max นะคะผมราคาโปรโมชั่นเพียง 1,990 บาทนะคะผม แรงรถไม่อืดไม่รอรอบเหยียบคันเร่งมา มีฟังก์ชันให้เลือกเล่นนะคะผมรับรองคุ้มจุกๆนะครับ สามารถมาติดตั้งที่หน้าร้านก็ได้นะคะผมหรือจะสั่งไปแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ ส่งฟรีเลยนะคะถึงหน้าบ้านเลย ใช้ระยะเวลาในการ สั่งไป 1-3 วันเท่านั้นครับผม แล้วก็มีคู่มือแอปพลิเคชันที่เล่นง่ายมากๆ รองรับทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โอ้โห คุ้มขนาดนี้ดีขนาดนี้สั่งไปเถอะครับ 1,990 1,590 ไปละ